โอ้โห ฝนตกอีกแล้วครับผม น่าจะหนักครับวันนี้ ดูสถานการณ์แล้วน่าจะหนักครับ น่าจะตกนานด้วยครับผม ดูแป๊บเดียวน้ำเต็มถังเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชม วันนี้ฝนตกอีกแล้วครับผม เก็บขนมก่อนครับผม น้ำสาดเข้าครับ เดี๋ยวของเสีย ขายไม่ได้ ฝนน่าจะหนักครับ
ดอกละออง มีละอองนิด
ดูสิ น่าจะตกนานครับผม แรงขึ้นเรื่อยๆ ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกอีกแล้วครับผม ตกหัวค่ำเลยครับ แรงขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่มีที่ท่าว่าจะหยุดเลยครับผม ดีนะไม่มีลม มีแต่ฝนล้วนๆเลยครับวันนี้ ลมไม่มีครับ มืดแล้วครับผมยังไม่หยุดเลย ก็เดี๋ยวตอนเช้าเช็คน้ำดูอีกทีหนึ่งครับผม ตอนนี้มืดแล้วครับผม มืดตื้อเลยฝนยังไม่หยุดเลยครับ เดี๋ยวเช็คตอนเช้าอีกทีครับ นี่เช้าแล้วครับผมมาดูน้ำ ตรงปากท่อน้ำไหลครับ ตรงนี้มีท่อน้ำไหลครับ ปลาลงเต็มเลยครับผม โอ้ปลาเล็กลงเต็มเลย ปลาเล็กๆอ่ะ เต็มเลยดูดิ โอ้น่าจะลงเต็มสาบตะแคกแล้วมั้งเนี่ย อู้ ดูดิ ปลาลงแบบเป็นฝูงอ่ะ น่าจะเข้าเต็มแล้วมั้งกันนะแต่มันออกข้างนอกเยอะเนาะ สาบไม่ดีใส่ไม่ดีดูดิ น้ำมันเต็ม
สุดเอ้ยแต่แกนะ
ปลาลงเต็มเลยกด ปลาเล็กๆอ่ะ
ลมฝน ฝนมันมา
โอ้โห ดูดิ
การดะมองแกรมโครนะเต้
มันยกมั่งกลางคืนมันไม่กล้าใส่ไว้กลัวมันเน่า เพราะมันใส่ที่ติดที่แบบเป็นกระจุกอ่ะ
อู้ไรเตราอย่างเราแค่เจ็ดอู้
สาบไม่ดีดูปลาลงดิ
จับเรามาใส่
เออสาบนี่มัน
จับ ยิงเงิน ผมนี้ผมนี้
โอ้ดูดิ ปลาใหญ่ก็มีนะเนี่ย
อู้ขาดหมดแล้ว
ขาดหมดแล้ว
เออเอาถูกเลย
เออ
โอ้ปลา โอ้หอย
ปลาอะไรอะ
ปลาปลา
ปลาตัวใหญ่มั้ง
ของแกยังไป
เจ้าของแกไปใส่ฝั่งนู้นไงแกไปเน้นดูแต่ฝั่งนู้น
ไม่นั่น
หอยเชอรี่น่าจะเต็ม หลุดไปแล้วมั้งปลา สาบมันไม่ดีดูดิ
สาบมันไม่โดน เตรียมโจล สาบสื่อหน้าตี ได้ก็ให้ดี
อืม
น่า
<laughs>
ไม่
<laughs> ขาดหมดแล้ว
น้ำมันแรง
น้ำมันแรงมันไม่อยู่ ดูดิ
แรงวุ่นเลย
ดูดิ อู้ปลาเล็กอะเต็มเลย
ปลาก็ คนไกลๆลูกปลาหมอ
ลูกปลาหมอเต็ม อู้นี่ ตัวใหญ่ก็มีเนี่ย
ยกน้อย แกแกยกแกมาแล้วบ่
ยัง ถ้าแกมาแกไปยกนู่นก่อน ตรงนี้แกไม่ค่อยยกหรอก ยกที่หลัง เพราะทางนู้นมันโดนดีกว่า มันได้
โน้นมันขึ้นอยู่โดนอยู่แล้วมันขึ้น
อืม มันออกจากสระไปอะ วันนี้ก็เยอะเนี่ย ลูกปลาดูดิ ลูกปลาหมอ ฝนตกคืนเดียว ตกหนักคืนเดียว อู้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  อู้ ปลาวิ่ง โอ้โห โอ้โห ปลาวิ่ง อุ้ยหมด ฝนตกคืนเดียวน้ำเต็มเลย